สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มาแนะนำน้องบลายธ์อีกแล้ว จะบอกว่ารุ่นนี้นี่ เจ๋งสุดของแม่ค่ะ <laughs> เป็นรุ่นที่เจ๋งที่สุด เรามาดูกันนะว่าเพราะอะไร รุ่นนี้เขาชื่อว่า Ichigo Heaven ค่ะ จริงๆชื่อเขายาวนะ เดี๋ยวนะ ชื่อ Ichigo Heaven แต่ว่าในพวกชื่อจริงๆเขาอะจะมีประมาณว่า Toy R Us Limited Anniversary อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารุ่นเนี้ยเขาเป็นรุ่นที่ออกมาตอนครบรอบร้านขายของเล่น Toy R Us 15 ปีค่ะ แล้วก็จะเป็น Limited Edition เพราะฉะนั้นมีขายอยู่ไม่กี่ตัว แม่จะบอกว่าหาซื้อยากมาก แล้วก็ไปเจอมาด้วยความบังเอิญเหมือนกัน แล้วก็เจอมานี่ดีใจมากเลยนะ ได้ตัวนี้มา หายากมาก แล้วก็แพงมาก ตัวนี้ เป็นตัวที่แพงที่สุดของแม่ค่ะ ซึ่ง ตอนที่ซื้อก็ตัวนี้แพงสุดแล้วล่ะ 16,000 ซื้อมาแล้วแม่ก็ไม่กล้าบอกใครเลยนะว่ามันเท่าไหร่ เพราะว่าก็กลัวโดนว่าเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความแพงของเขาเนี่ยเขาได้อะไรมาบ้าง เขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ มาดูกล่องกัน นี่กล่องนะคะ กล่องเปิดหน้าต่างได้นะ เขียนชื่อรุ่น ตรงนี้ค่ะ คำว่าอิชิโกะภาษาญี่ปุ่นจะแปลว่าสตรอเบอรี่นะคะ เขาก็จะมีแบบเนี้ยเป็นสตรอเบอรี่ ดีไซน์อะไรเงี้ยก็จะเป็นสตรอเบอรี่ฝากล่อง เรามาดูกัน ตัวนี้แม่ตั้งชื่อว่าบับเบิ้ลกัมค่ะ ด้วยความที่สีผมเขาแบบว่าชมพูมาก ชมพูจัดนะ มาเริ่มดูที่การแต่งหน้ากันค่ะ แต่งหน้าอ่อนๆนะคะ สีตาสีน้ำตาลอ่อน สีแก้มกับปากก็เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ผมนะคะ ผมสีชมพูแจ่มมากเลยอะ สีอารมณ์จะ shocking pink อยู่แล้วล่ะ ชมพู แต่ว่ารุ่นนี้เก่าเป็นรุ่นค่อนข้างโบราณของบลายธ์นะคะ ไม่ใช่รุ่นใหม่ๆ คือรุ่นเก่าๆเนี้ยผมก็จะยังไม่แหวกไม่หลากหลายอะ ไม่ได้ยาวสวยหนานุ่มอะไรเงี้ย รุ่นเก่าๆผมเขาจะทำแบบว่าก็ผมตุ๊กตา ก็แค่นั้นอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบเน้นความสวยงามมากเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยยาวค่ะ ประมาณกลางหลังที่แม่มัดไว้เพราะว่าเขารวบผ้า ต้องใช้ผ้านะ ประมาณกลางหลัง แล้วก็ไม่หนาด้วย ผมบางๆหน่อย จริงๆอ่ะ สีผมถูกใจนะ แต่ความยาวความหนานุ่มไม่ค่อยถูกใจแม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เข้าใจแหละ รุ่นแรกๆจะประมาณอย่างนี้แหละ มาดูสีตากันค่ะ นี่ห่วงกดสีตา นี่ก็คือความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ห่วงกดเขาอะจะมีเขียนว่าเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็เลข1เลข5ใช่ไหม เพราะว่าเป็น 15 ปีของร้าน Toys R Us ค่ะ ก็เก๋เนาะ มาดูสีตากันค่ะ สีสีนะ ก็ดึงที่ห่วงนะคะ จับตัวดีๆ แล้วก็ดึงที่ห่วงน่ะ อันนี้เราอยู่สีเขียว สีชมพูอ่อนค่ะ สีฟ้า แล้วก็สีส้ม เอาไว้สีฟ้าดีกว่านะแม่ชอบ มาดูเสื้อผ้ากันค่ะ นี่ขาตั้งเขาจะสีชมพูแจ่มเหมือนกันนะ สีชมพูอะไรแม่เรียกชมพูแจ่ม โหเสื้อผ้านะ ถูกใจเลยอ่ะ เขาก็จะมีผ้าโพกผมมาให้ใช่ไหมคะ ด้วยความที่เป็นฉลองครบรอบวันเกิดน่ะ อิชิโกะคนสาวคนนี้เขามีคอนเซปต์ว่าทำเค้กวันเกิดเอาไปให้ร้าน Toys R Us แม่ก็จะตอนนี้พร้อมๆกับเสื้อผ้าแม่จะได้ดูอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะคะ เพราะว่ามันต้องเล่าไปด้วยกัน อุปกรณ์ที่ได้มานะ ก็สมราคาจริงๆนะตัวนี้เยอะอ่ะ ลองเทียบกับตัวที่ราคาไม่แพงอ่ะ ก็แทบไม่ได้อะไรใช่ไหมคะ นี่ก็เยอะแยะอะไรเนี่ยแม่แกะยังไม่เคยแกะเลยนะตั้งแต่ซื้ออะค่ะ ที่แม่มาเปิดให้ดูอ่ะ หลายชิ้นมากเลยนะที่แม่ไม่เคยแกะ คือได้มาเอาแต่ตุ๊กตาไปเปลี่ยนชุด ชุดเดิมอะไรเงี้ย ก็ไม่เคยใส่เต็มยศนะคะ แม่ไม่เคยจับมาใส่เต็มขนาดนี้เลย มาแกะพร้อมน้องๆจริงๆนะเนี่ย แม้แต่เฌอแตมก็ไม่เคยเห็นค่ะอ๋อดูสิ แกะ โอ้ ดูสิ ความตื่นเต้นน่ะแม่เพิ่งรู้อ่ะ นี่คือเค้กวันเกิดนะ แล้วเขาก็ทำว่ามันเปิดได้ด้วยนะ มาดูว่าข้างในมีอะไร ว้าย ข้างในมีกระดาษ <laughs> แล้วให้มันเป็นทรงอ่ะ แต่ว่าเฮ้ย เราก็เอาอะไรใส่ได้นะ เล่นเป็นของเล่นเซอร์ไพรส์อ่ะ ดูสิติดไว้ก่อน อันนี้ก็คือขนมเค้กที่สาวน้อยคนนี้ทำใช่ไหมคะ เขาก็จะมีตะกร้าปิกนิกนี่มาให้ เปิดเพเยอเพเยอได้เล็กน้อย เปิดมากไม่ได้เดี๋ยวกระดาษหัก ก็หิ้วเพื่อไปร้าน Toys R Us ใช่ไหม มือหนึ่งหิ้วเค้ก มือหนึ่งหิ้วตะกร้า เดี๋ยวเรามาลองทำกัน แล้วนี่ก็เป็นหมวกใส่ออกนอกบ้าน ตอนนี้เราทำเค้กอยู่ใช่ไหม โอ้เนี่ยดูสิ แม่ไม่เคยออกมาเล่น เราทำเค้กอยู่แล้วก็ใส่มีผ้าโพกผ้ากันเปื้อน ผ้าใส่ผมมาให้นะคะ มีถุงมือค่ะ ไว้หยิบเค้กออกจากเตาอบ ถุงมือนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แม่เพิ่งแกะออกมาเมื่อกี้เพิ่งใส่ให้เขาเลยค่ะ แล้วก็จะมีอะไร มีผ้ากันเปื้อนนะคะ ถอดได้ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะ เราก็ถอดผ้ากันเปื้อนออกมา ผ้ากันเปื้อน มีลูกสตรอเบอรี่ที่กระเป๋าด้วย แล้วก็ชุดเดรสเขาก็จะมีแมวสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็ข้างในเขามีกางเกงมาให้อีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวผ้ากันเปื้อนมีสตรอเบอรี่ติดมาด้วยนะคะ ทีนี้เราจะไปข้างนอกกันแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องเปลี่ยนถอดผ้ากันเปื้อน ถอดถุงมือออกได้แล้ว เราจะไปข้างนอกกัน ถอดผ้ากันเปื้อนถุงมือถอดผ้าโพกผมออกก่อนนะ นี่เขามีหมวกมาให้ใช่ไหม แม่จะใส่หมวก นี่แม่ก็ไม่เคยใส่ให้เขานะ เดี๋ยวขอลองก่อนใส่หมวกอันนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเจอแดดเลยค่ะ ดูสิคะ ฝนแม่ว่าก็ไม่ต้องกลัวนะ ทั้งแดดทั้งฝนดู <laughs> ปิดได้ขนาดนี้เลยอะ แต่น่ารักจังเลย ไม่เคยใส่ ต่อไป เราใส่หมวกและรองเท้า รองเท้าก็น่ารักนะดู มีโบอยู่ข้างหลังเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็เดินไปให้เค้ก Happy Birthday ให้ร้าน Toys R Us ได้เลย น้องบับเบิ้ลกัมเนี่ยนะคะ พอมาอยู่กับแม่นะ แม่ก็ให้เขาเป็นเพื่อนกับเปปเปอร์มินต์ค่ะ เปปเปอร์มินต์ผมสีมิ้นท์ใช่ไหม บับเบิ้ลกัมก็ผมสีชมพู เป็นสองสาวแสนซนด้วยกัน แต่ว่าเปปเปอร์มินต์น่ะเขาก็จะเป็นแนวเหวี่ยงเหวี่ยงมึนๆ คนนี้เขาก็จะเป็นหวานกว่านิดนึง เหมือนเพื่อนเหวี่ยงเพื่อนมึนก็ไม่เป็นไร ก็เป็นเพื่อนกันรักกัน คนนี้ไม่ว่าอะไรเป็นเพื่อนเล่นกันได้ เหวี่ยงใส่มึนใส่ก็เรื่องปกติ เป็นสาวใจเย็นหน่อย อย่างที่บอกนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ Ichigo Heaven เนี่ยเป็นรุ่นที่เก่าสุดที่แม่มีนะคะ วางขายในเดือนธันวาคมปี 2006 ค่ะ หรือว่าปี 2540 49 คือถึงตอนนี้ก็คือ 10 ปี ยังไม่ 10 ปีเต็ม แต่ก็ในปีนี้ก็ครบ 10 ปีแล้วค่ะ แม่ก็พาน้องบลายธ์มาแนะนำตัวครบแล้วนะคะ ทั้ง 6 ตัวนะ มาคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะคะว่าชอบตัวไหนที่สุด ประทับใจอะไรนะ ชอบตัวไหนหรือว่าอยากให้ตัวไหนคนไหนแต่งตัวอะไร หรือว่าทำอะไรกับตัวไหนยังไง มีไอเดียอะไรเกี่ยวกับน้องบลายธ์อ่ะ บอกแม่มาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอามาเล่นให้ดูอีกค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจกับ Instagram แม่ปูเป้ แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe Channel นี้ด้วยนะ วันนี้แม่กับ บับเบิ้ลกัม ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ